บราทรงพระจันทร์ อันนี้ก็เพิ่งได้บรามาใหม่ทุกคน เขาชื่อว่าบราทรงพระจันทร์ มีความกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วถ้าอยากรู้ว่าอะไรคือพระจันทร์ฉันก็เลยหงายอีกด้านหนึ่งดูเธอเห็นปะ มันมีความโค้งเว้า เป็นรูปพระจันทร์ ซึ่งจุดนี้คืออะไร จุดนี้คือตัวเสริมทรงทุกคน เสริมทรงดันทรงให้แบบ อัพขึ้นนะทุกคน อัพขึ้นแบบเด้งๆขึ้นนิดนึงนะคะ เนื้อเขาอะมันจะเป็นแบบฟองน้ำนิ่มๆ นี่อ่ะลอกกาวนะคะ กาวเจลหนืดๆนิดนึงทุกคน ทดลองกับแขนก่อนว่าจะดึงขนหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็คือทุกคนมีขนหลุดไหม ไม่มี ขนไม่หลุด ชึบ แล้วก็ชึบ โอ้โห เฮ้ย ดูดี ทุกคนดูดิ ด้านข้างนะคะ มันยกมาด้วยเวลาแค่ไม่กี่วินาที คือสวยไปเลยจ้า สวยไปเลย ดูดิ แบบใหญ่ขึ้นจริงๆเธอ อันนี้คือกาวเขาเหนียวดีมากอะ แล้วคือไม่เจ็บผิวเลยนะจ๊ะ บอกเลยนะจ๊ะ อ่ะ เวลาเราใช้เสร็จแล้ว ก็จะแปะแบบนี้เก็บไปเลยนะคะ ใช้ซ้ำได้แบบนานมาก ประมาณ ยี่สิบ ครั้งถึง สามสิบ ครั้งเลย จะทำการโกยนะคะ จากด้านข้าง ฟืบ เออ แล้วก็เก็บมา ฟืบ ดึงตะขอมาติดทีหลัง ปึ้ง ทุกคนเห็นปะว่า ตรงเนี้ยมันดันอะ มันโดนบีบเข้าหากันอะ กลายเป็นร่องชนกัน